สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฮือนเมม Family Channel เด้อจ้าพี่น้องจ้านะคะ วันนี้จะมาแกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาดุกเนาะจ้าก่อนอื่นก็ต้องคั่วปลาดุกก่อนนะจ้ะเนาะคั่วปลาดุกจักหน่อยนะจ้ะเนาะ ต้องคั่วปลาดุกก่อนเนาะจ้ะเนาะ คือจังสิบ่คาวนะจ้ะ ให้มันสุกจักหน่อยก่อนเราจังมาเติมน้ำใส่หน่อไม้ส้มลงไปเนาะจ้ะเนาะ นี่เราก็ตำพริก ใส่เครื่องใส่ตะไคร้พร้อมเด้อจ้ะเด้อ
เอาไปสิถอยสิ
เดี๋ยว
เมื่อไรมันสิเปรี้ยวคัก
พอแล้วใส่หน่อไม้ส้มโอ๊ยตายตายตาย ใส่หน่อไม้ส้มแล้วพี่น้อง
มันคนเข้ากัน
คนเข้ากันแล้วจักหน่อยเราก็จังเอาน้ำมาเติมเด้อจ้าพี่น้อง
ถ้าเป็นปลาคอมันคนดูบ่ได้มันสิเปียนี่ปลาดุก
ปลาดุกมันเปื่อยยากจักหน่อย
อืมแล้วนี่สิเอาน้ำมาอั่วไว้บัด
อันนี้จังน้ำมาอั่วน้ำมาใส่จักหน่อยจ้ะเติมน้ำลงไปจ้า
พอบ่
น่าจะพออยู่
อืม เอานี่นะ
ไป
ว่าไว้นี่ล่ะสิไปอันเก็บไปตู้กัน
เดี๋ยวมันสุกจักหน่อยเราจังมาใส่ผักอีตูกันเนาะจ้ะเนาะ เดือดแล้ว ผักอีตูเด้อจ้าบัดนี้ผักอีตูก็ไปเก็บมาแต่หลังบ้านพู้นแล้ว
สดๆร้อนๆ
ก้านบ่ต้องเด็ดพี่น้อง
หอมๆเสียดายบ่มีไผอีแยง
หอมหอม เอ้าก็อยู่นำป่าผักอีตูนั่นตัว
ถ้าเขาคือบ่เห็น
อยู่เทิงป่าเทิงพี้
เอ้ยเอามาเบิ่งเนาะ เดี๋ยว
คุณยายไปป่าทางนั้นเนาะ
แม่นเดี๋ยวขอชิมจักบาทหน่อยเด้อ
ชิมก็นัวพู้นแหล้วนี่ เราบ่ได้ปรุงอิหยังหลายเนาะจ้ะเนาะใส่ผงนัว
เดี๋ยวจักหน่อยเดียว
ใส่ผงชูรสแล้วก็อั่น ใส่เกลือใส่น้ำปลาจ้าบ่ บ่ได้ปรุงยากจ้าแกงหน่อไม้ส้มเนาะจ้ะเนาะ
ถูกบ่ได้ปลา ถูกแล้ว
แซ่บแล้วจ้าแซ่บแล้วเนาะจ้ะเนาะ
ถูกเปียปิดไฟดิ
มาพี่น้องมานี่จ้าแล้วๆเด้อ แกงหน่อไม้ส้ม ใส่ปลาดุกจ้าแซ่บๆจ้ามากินข้าวนำกันจ้า